พลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แถลงปฏิบัติการยุทธการระเบิดสะพานโจรในการตัดเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างคนร้ายกับประชาชน ได้แก่สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตซิมผีบัญชีม้า SMS และโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับ ในห้วงระหว่างวันที่ 1-10 ตุลาคม 2567 ซึ่งสามารถจับกุมดำเนินคดีกับร้านค้าในความผิดซึ่งหน้ากว่า 20 ร้าน พร้อมตรวจยึดของกลางอาทิ ซิมการ์ดไทย 11,068 ซิมนะครับอุปกรณ์ซิมบ็อกซ์จำนวน 113 เครื่องโทรศัพท์มือถือ 575 เครื่อง คอมพิวเตอร์ 23 เครื่องและเอกสาร ก็เป็นสำเนาบัตรประชาชนสำเนาหนังสือเดินทางใบอนุญาตทำงานของบุคคลต่างด้าวสำหรับใช้ลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์อีกหลายรายการ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นพยานหลักฐานสำคัญนะครับในการใช้ออกหมายจับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อที่จะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดทุกรายต่อไป จากการเข้าไปตรวจค้นตู้ซิมที่เป็นเป้าหมายทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไปพบช่องว่างของการลงทะเบียน2ส่วนครับคือส่วนแรกนั้นการถือครองซิมเป็นจำนวนมากโดยคนร้ายยังคงมีอยู่ซึ่งการลงทะเบียนดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นก่อนประกาศของกสทช.ในการถือครองซิมไม่เกิน5ซิมครับ ส่วนที่2คือการลงทะเบียนซิมออนไลน์ระบบนั้นไม่สามารถตรวจจับการลงทะเบียนที่ไม่ถูกต้องได้อย่างเช่น การอัปโหลดรูปภาพที่ไม่ใช่ของตนเอง สามารถอัปโหลดสิ่งใดก็ได้หรือว่าการพิมพ์ข้อความชื่อหรือข้อความอื่นที่ไม่ระบุว่าเป็นใคร ทั้งนี้ก็จะมีการหารือร่วมกับทางกสทช.และทางผู้ให้บริการเครือข่ายเพื่อที่จะหาทางแก้ไขเรื่องนี้เป็นการเร่งด่วนต่อไปครับ